ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ສະບາຍດີວັນເສົາ ວັນນີ້ເຮົາກໍຢຸດ ແມ່ນາງນີ້ກໍຢຸດ.
ວ້າວ.
ໃຜເຂົ້າມາติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้บ่าววันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย. ตอนนี้เฮากำลังสิไปสมุทรปราการ ไปเอาของฝากจากบ้าน สปป.ลาว
ว้าว.
ຖ້າຄຸນນາງກຳລັງແຕ່ງໂຕຢູ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ตอนนี้กะคุณนางข้อยแต่งตัวแล้วเด้เนาะ
ว้าว.
มาเบิ่งกันว่าจากกรุงเทพไปสมุทรปราการมันใช้เวลาจักนาที มื้อนี้เฮาอาจสินั่งรถแท็กซี่ไปเนาะ เฮาบ่จักทางไป เฮาสินั่งรถเมล์ บ่จักทางไปพี่น้องเอ้ย อาจสิไกลอยู่พี่น้อง ต่างจังหวัด มาเบิ่งว่าสิเสียประมาณจักบาท จากนั่งแท็กซี่จากกรุงเทพไปสมุทรปราการ มื้อนี้วันหยุดเนาะพี่น้อง หยุดเสาร์อาทิตย์ ตื่นมากะอาบน้ำ เตรียมโต กำลังสิเดินทาง แดดเป็นแดดเด้ ไป Let's go, go to สมุทรปราการ แดดบ่ให้เว้า เฮาสิขึ้นทางด่วนเลยเนาะ ตอนนี้กำลังสิมาขึ้นรถเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าไปทางใด อาจจะไปขึ้นทางด่วน แดดแดด ฝนบ่ตกเนาะ เดี๋ยวนั่งรถเมล์จากนี้ไป จักสิใช้เวลาเท่าใดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันว่าสิฮอดพุ้นจักโมง แม่เฒ่าฝากของมาแต่บ้าน ไปเอา โอเค อะไรพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ ตอนไปฮอดสมุทรปราการ เมื่อยนั่งรถ ลงทุนไปเอาของแนวกิน สิให้เบิ่งแนวกินของฝากจากบ้าน มีส้มปลา แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกบ่นี่ อันนี้ ปลากระเต้า สองกระปุก มีปลาแห้ง
บ่มีผ้าแล้วมาสิเช็ด ตีนเปื้อนหมดเลย
อันนี้หน่อไม้ นี่
กินแบบ
ลงทุนขี่รถไปเบิดเป็นพันพี่น้องเอ้ย <laughs> ส้มปลากระปุกหนึ่ง
เอาหลายปานใด มันมีหลาย
เมารถนี่ ปวดหัว
ยามปลาหน่วยแม่ฟ้าไม่ได้